เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับชื่อร้าน Mello Topup นะครับเป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้มและวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงินและส่งสลิปพร้อมเลข ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับรอไม่นาน ยู ซี ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ
เน้นเก็บเหรียญ มาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ให้พี่ไก่อม
ผมปั๊มยาอยู่นะพี่อมอยไม่มียาพัน
โอ้ย
bandage แล้ว
อะไรนะ เดี๋ยวนี้ผมยิงให้
I need a weapon.
เฮ้ยเอ้าเอ้ายิงให้กันแล้วเลือดเต็มด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ยิงกันเลือดเต็ม
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยผมยิงพี่เดี๋ยวผมยิงพี่แป๊บนึง
ยิงมันมา
ปั๊มน้ำก่อน เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลย
นอกพี่เป่งเลย ไปอยู่ไหนมาวะ
โคตรเฟี้ยวเลย
มันขึ้นมาแล้วมันเอาแล้วมันจะเอาจริงแล้วมันจะเอาจริงแล้ว
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ยากยากบอกเลย เดี๋ยวมันโดนเลย เปรี้ยวๆขึ้นมาเดี๋ยวโดนเลย
อีกคนนึงดันอีกคนนึงฮิวอ่ะ
เออมีอย่างนี้ด้วยผมเพิ่งรู้เนี่ยเรื่องจริงเลยเนี่ย
ทำไมมันไม่มีรอยนัดวะ รอยนัดอะ
เฮ้ยทำไมเป้าผมแม่งกิ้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 งเงี้ย
เนี่ยใจโลแม่งรวนแพทเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้ยไม่ลงแล้ว
เอ้าตกเฉยคือ
กูก็จะเก็บ เอ็ม โฟร์ เลยเกินไปปะ
เอาเวลาหมดเหรอพี่อมอย
ใช่หมดแล้ว
โอ้เอ้ยทำไมผมไม่ได้คิวเลยวะยิงตั้งห้าหกตัว
มันไม่ไม่ไม่ได้คิวมันได้ของ
โอ
ไม่ไม่มีคิวไม่มีคิวครับ
้อ๋อ
มันได้แค่ damage บอกเลย damage แสนสองคิวเดียว
โอ้โห
วะ
เยอะขนาดนั้นเลยวะ
อุ้ยมันได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่ <laughs> โอ้
เกินไปพี่ไก่โคตร
ควรพี่ไก่
โคตรเวอร์โคตรเวอร์ อันนี้เวอร์พี่อันนี้เวอร์
โฆษณาโคตรชวนเชื่อเลยแล้วพี่ไก่เล่นไม่
เฮ้ยผมผมเอง ผม บีเอ็
I got
เอาเพื่อนเอาฝูงอีกแล้ว
มโฟครับ
supplies.
คือถ้าจะเล่นแย่ขนาดนี้พี่ก็วันแมนเถอะพี่ไก่
อืม
เฮ้ยโอ้โหเราต้องเข้าไปหาเพื่อนบ้างพี่เอ็มโอ้โห
เราอยู่นี่สามคน
เออไม่ใช่จะให้เพื่อนมาหาอย่างเดียว
คือเราอยู่นี่สามคนแต่เขาแยกอยู่คนเดียว
อ่ะก็ผมก็
<laughs>
ก็ผมอยู่นี่คนเดียวไง
นั่นไง
ก็ผมอยู่นี่คนเดียวไงคุณแบงค์ใช่ไหม
นั่นไง แยกแยกเล่น
เออ
ฮะพี่เรียกใครแบงค์
เก่งแล้วอันนี้เก่งแล้วพี่เอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
เออ
เมื่อกี้พี่เรียกพี่พี่พี่ไก่เรียกใครแบงค์นะ
แบงค์แบงค์แบงค์ไม่รู้พี่เรียกมันเขาแบงค์อะ
พี่ไก่
ที่บอกแบงค์
ฮัลโหล
อ้าว
แบงค์อะไรอะ
อะไรอะไร
พี่
เรียก
ว่า
พี่เรียกใครแบงค์นะ
ผมใช่ไหม
ก็แบงค์ไง
พี่เรียก
เรียกผมใช่ไหมพี่
ธนาคารใช่ไหม
ใช่ใช่คุณแบงค์ยังรู้เลยน่ะเห็นป่ะ
ก็เลยแบงค์
นั่นพี่เอ็มเชื่อไหม
เออใช่
พี่เอ็มเชื่อไหม
เชื่อน้อง
ตอนเด็ก
ตอนเด็กเออ
ตอนเด็ก พออาจารย์เห็นชื่อผมธนาคารปุ๊บ
เฮ้ย
ชื่อจริงผมนะ
แบงค์
เออ
เขาบอกผมว่าอะไรรู้ป่ะพี่
มีคนพี่เอ็มมีคนมีคนมีคน
Marked a location.
บอกว่า
เขาบอกว่าเขาบอกว่าชื่อเล่นผมต้องชื่อแบงค์
พี่เอ็ม
เออ
แน่นอน แล้วมัน
ใช่
พี่เอ็มคน
ก็เป็นเงี้ยมาตลอดตั้งแต่เด็กยันโต
แล้วเองชื่อแบงค์ไง
เออจนเขารู้จักชื่อตัวเองแล้วตอนเนี้ย
พีเอ็มคนพี่
ขอ
กำลังไปพี่มอยยื้อไว้
ขอโทษนะมัมที่พี่เรียกเองผิดมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่มอย ไม่ใช่ผมไม่ได้ชื่อแบงค์แต่หมายถึงอาจารย์ชอบเรียกไง
ชื่อธนาคาร
เพราะแบงค์แบงค์มันแปลว่าธนาคารใช่
อ้าว อ้าวอย่างนี้พี่ไก่ก็เรียกชื่อผิดเลยเลย
อ้าวมัมหนึ่งถึงเก้าดิโอ้โห
อ้าว โอ้
อ้าว
หายแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้โห โอ
โอ้จบแล้วพี่ไก่จะได้รู้ไว้นะคือมัม
้ คุณเอ็มอ่ะคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย
จะได้รู้ไว้จะได้รู้ไว้จะได้รู้ไว้
เขาชื่อแบงค์
จะได้รู้ไว้
ใช่คุณน่ะเรียกผิดมาตลอดคุณรู้หรือเปล่า
คือเรียกเขาแบงค์
ขนาดอาจารย์เขายังเรียกแบงค์เลยอ่ะ
เออเอาเอาไงเขา
เฮ้ยพี่มอยมันชาร์จผมแล้วเนี่ย
นั่น
มันน็อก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 
อ้าวแล้วเมื่อไหร่ผมจะไปหาคุณเนี่ย
โอ้แล้วอยู่บนหลังคา มันขึ้นบนหลังคาได้ไงอะ
บนหลังคาก็จะน็อกบนหลังคาก็จะน็อก
เอาเลยที่ชุบ
หลังคาเนี้ย
อุ้ย
ไม่ได้
save หน่อย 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 save หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมตามไปหา
เกือบตาย แป๊บนึงนึงพี่ผมปั๊มยาก่อน
พี่เอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นเดี๋ยวพี่มาชกผมก็ได้พี่เอ็ม
โอ้ยพี่มอย พี่มอยเต็มเลยพี่หลายตัวหลายตัว
กูตัวเขาทำ อะไรไม่อยากรู้
พี่ไก่รอเลย
แค่นี้
รอชุบเลยพี่ไก่ไม่ต้องมานะ
การโทรไปหาอ๋อ
พี่ชูเองก่อนดีกว่าวะพี่ไม่อยากเล่นแล้ว
ผมผมจะไป
พี่เอ็มชูไปหน่อยได้ป่ะผมอยู่บนหลังคา
เอ้ยจุดชุบ
ได้ได้พี่เองพี่เองพี่เองพี่
นี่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 ผมอ้อมมาเนี่ย
มุมผมโคตรดีพี่ตอนเนี้ย
เล่นเลยเล่นเลย
จุดชุบคุณใกล้นะจุดชุบคุณใกล้นะ
มันขึ้นได้ตรงไหนวะต้นฝาขึ้นได้เฉยเลย
โอ้ยไม่น็อก
เฮ้ยแล้วพี่ยิงน็อกบนหนังฟ้าเจ็บหนัก
ปีน ปีน
ผมสมมติให้ผมสมมติให้
เมื่อกี้โคตรเจ็บ
ผมปาระเบิดไป
มีมีครบเลยนะพี่บ้านบ้านข้างบ้านสามชั้น
เออพี่มา
บ้านไหนวะพี่เอ็ม
อ้าวคุณมาคุณโกหกผม
ทำไมครับพี่
เมื่อกี้คุณบอกน็อกหนึ่ง
โอ้
โอ้
เฮ้ยมันวิ่งข้ามขึ้นโบสถ์วิ่งข้ามขึ้นโบสถ์มันวิ่งข้ามขึ้นโบสถ์
มันมันน่าน็อกมากเลยพี่
โอ้โหอ้อมไปนู่นแล้วตัวหนึ่ง
แล้วอย่างนี้คุณรอชุบ
เฮ้ยเอ้า
น้อง
เออกูไม่น่า
ผมเลยดิ
หนึ่งน้องหนึ่งอันเนี้ยของจริงพี่เอ็ม
ไปโอ๊ย
อ้าว
ไปไปไปไม่ได้พี่เอ็มไม่ต้องมาไม่ต้องมานะ
สวย
ปุ่มยิงเป็นเหี้ยอะไรไว้สัตว์แม่งยิงแล้วชอบหยุด
บ้านนี้สองคนสามชั้นโดดแล้ว
ที่มันจะมาเอาผมเนี่ย
ไม่ได้ง่ายหรอก
มาแล้วพี่มันมาแล้วตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าพี่เอ็มพี่เอ็มเล่นก่อนดีกว่ามั้ง
เฮ้ยพี่เอ็มไอ้บ้านบ้านที่ผมยิงน้องแม่งชุบแล้ววะ
บ้านนี้มัน
ชาร์จชาร์จผมตัวหนึ่ง แล้วหนึ่งนะใต้บ้านผม
เอ็ม เอาไอเด็กขี้
ชาร์จเหรอจ้า ชาร์จเหรอจ้าเกิดใหม่ชาร์จเหรอจ้า
เอ็มเล่นก่อนดีกว่า
น้องสองน้องสองน้องสอง
โหลากแม่งเลย
น้องสองแล้วพี่เอ็ม ตรงผมอ่ะ
ตรงพี่ตรงพี่ตายหนึ่งเหลือหนึ่งแล้วถ้าน็อกสองอ่ะ
ใช่ใช่นี่เหลือโบสถ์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  โบสถ์อยู่หน้าผมเลยอยู่หน้าผมเลย ทีมยิงผมอยู่ ปีนไปซ้ำก่อนดีกว่า บังอาจบังอาจ
อืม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 
อ่ามันจะมีจุดชุบกระดูกเขากระดูกกับรอดฮอก
ซื้อของก่อนละตังค์ผมเยอะด้วย แป้ง
พี่อมรพอจะมีตังค์เหลือไหมพี่ขอ scope สักอัน
เอาสโคปอะไร
คูณสี่ได้ไหมคูณสี่
ไปจัดให้เลย
ผมมีอยู่ห้าเหรียญมันมันกี่บาทอะ
จัดสิ
อ่า
พี่
ได้ละซื้อละซื้อละ
คุณสี่ห้าบาทห้าบาทครับ
อ่าวันนี้พี่พี่อมรเอาไปห้าบาท พี่เอ็มเหรียญเยอะไหมพี่เอ็มพี่เอ็มเหรียญเยอะไหม
รอเลย มียี่สิบยี่สิบเอ็ดเจ้าอะไรเองเจ้าอะไร
ของกอสองได้ไหมขอกอสองได้ไหม
ได้เนาะ
ผมซื้อยามาทำไมวะยาเพียบเลยเนี่ยโอ้ตายแล้ว
พี่เอ็มใจดีอยู่แล้วโถเอ้ย first aid first aid เอ้ยใคร
ได้เลย
drop มาวะเนี่ยผมเอาพอดีเลยผมไม่มี
ผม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  ไก่มันน็อกแล้วใช่ปะ
โอ้น้องเอ้ยพี่ไก่มันโดดแล้วพี่ไก่มันลงมาแล้ว
เฮ้ยมีคนลงพี่เอ็ม มีลงมีลง
ไอ้เหี้ยโดนมาสองตัวเลยโอ้โห
แม่งยิงสวนผมด้วย
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งอยู่นะอีกตัวหนึ่งเจ็บมาก
ไม่เป็นไรพี่กำลังไป
ระเบียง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 
โอ้แล้วมันโดดพร้อมกันสองตัวอยู่อยู่ตรงรถพี่
Marked a location.
น้องเนื้อตัวนึงน้องตัวนึง
โอเคเหลือสองตัวพี่ตัวนี้ยังดาวอยู่ข้างหน้าผมยังดาวอยู่
ตามตามมา
เฮ้ยตายตายเอาตายหมดเลยเหรอ
เอาตามหมดเลยตามหมดเลย
อ้าวสวยครับผมโอ้โหแม่งโดดมาอือมึงนี่นะ
โหรอด
ผมมีคุณแปดนะใครจะเอา
เฮ้ยผมเอามาดิพี่ไก่
โห
ผมทิ้งแล้วผมทิ้งแล้วผมทิ้งแล้ว
นี่
ขอแม่นซะด้วยนะ
มึงโดนกูแน่แหละบอกให้
เปลี่ยนกล่องเลย
และ เอ แอล อาร์ จังหวะนี้ครับเทป
มึงกับกูอะใครจะไอ้นี่กว่ากันมามา
เอแอลอาร์มาแล้ว
สอนมันหน่อยพี่เอ็มสอนมันหน่อย
หมู บอกไปผมคือหมูเซียนระยอง
โอ้ดิ
ฮะ
แถวนี้มันเถื่อน
พี่เอ็มขโมย red dot ผมไปใช่ไหม
ใครมียาน้ำไหมครับใครมียาน้ำไหม
มัน มีมีครับ
เม็ด
อืม
อ้ายแจ๋วเลย
มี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 มาเอามาเอามาเอาผมมีผมมี
เฮ้ยเอ้ย แม่งสองเม็ดไม่น็อกวะโป
ขอบคุณครับ
เจอโปอีกแล้ว ไก่ดึงหน่อย
มีมีใครน็อกอ่ะ
<laughs> ไม่มีพี่ไม่มี
เดี๋ยวน้องไหนวะ
ไม่มี
อ๋อเออไปด่วน
เฮ้ยเอาเอาเอา
ไป
โอ้โห
<laughs>
ไอ้นี่อุตส่าห์ชุบมันมานะมันจ้องจะเนรคุณผมอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาผมคืน เดี๋ยวเอาเอา พูดเล่นพูดเล่นผมพูดเล่นไงเขาทำพี่ไม่ลงหรอก
โอ้ใครจะไปทำอย่างนั้นกับพี่เอ็ม
อืม
แล้ว
พี่เป็น เฮ้ยโอ้มันนอนมันนอนอยู่ข้างบนใช่ไหม รถวิ่งลงมาละ
ลงลงเข้าเนินไปแล้วพี่
น็อกน็อกบนน็อกบนน็อก
เฮ้ยมันชุบกันไม่ได้เนี่ยถ้าเราไปชนอ่ะเฮ้ยเราไม่มี
ลากให้
อันนี้ห้าวนะ
รถนี่หว่า
กูลากให้
มีมีมี buggy คันหนึ่งอ่ะพี่เอ็มกับน้ำมันมันชุบไปชนก็ได้นะ
ส่ง
ไปไหมพี่มอยไปกับผมปะล่ะไปให้พี่เอ็มเขาล็อกพี่เอ็มเขามี
ไปดิปะ
ได้ได้เดี๋ยวไกลให้ถ้างั้นอ่ะ
เอส มินิ
อันนี้มันลงเงาหางกระดิ่งละ
โหแล้วผมเพิ่ง พี่มอยแล้วผมเพิ่งทิ้ง ยู เอ็ม พี ไปแต่งเต็มด้วยเสียดายชิบเป่ง
เฮ้ยเหี้ยบนโบสถ์บนโบสถ์บนโบสถ์
นี่บทบทมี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 
เอาหน่อยพี่ล็อกกันหน่อยล็อกกันหน่อย ล็อกฝั่งนี้ไปนะพี่เอ็ม
ไม่รู้ยิงจากทางไหนไม่รู้ว่าบนโบสถ์อ่ะ
เฮ้ยในโบสถ์ปะเนี่ยหายไปไหนอะ ไม่มีอะบน
อ่าสิ
เติมยาแป๊บนึงเติมยาแป๊บนึง
โบสถ์ไม่มี อ่า
ระเบิดมานะ
อยู่น้องตัวหนึ่งน้องอีกตัวหนึ่ง ทำอะไรจ้า
ระเบิดมันมาเลย
ผมกำเนิดนะ หลังหินหน้าผมเลยพี่มอน แต่มันน็อกแหละไม่รู้ว่ามีเพื่อนเปล่า
งานไก่ไปวิ่งเลยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อจังหวะที่เขาพลาดมาเราจะได้ช่วยเหลือทัน
หน้าผมเลยขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว
พี่ไก่มันมันพี่ไก่พี่ไก่โดนว่าพี่ไก่โดน
ผมวิ่งมาแล้วพี่
แล้วพี่ไก่โดนโอ้โห
เฮ้ยพี่ไก่
เอ้า
เป็นไงพี่ไก่โดน
ตัวเดียวตัวเดียว
มึง
ยอดเหรอ
หน้าแหกไปดิ
แต่มันก๊อตจริง
หน้าแหกไปดิเป็นไงล่ะ
เฮ้ยพี่มีคูณแปดในศพอ่ะ
โคตรก๊อต
เฮ้ย
ผมได้แล้วครับผมได้แล้ว
เสียงดังเลยพี่ไก่เสียงดังเลยเป็นไง ไง
เฮ้ยเสียงดังเลยแม่งเกือบ
ยิงได้แล้วเอาละมีมีมีตุ้มมีเสียงแล้วทีนี้
เสดอเสดอเบิดว่างั้นเนี่ย
วันนี้เขาไป โอ้โหทำไม่ธรรมดาแล้วพี่ไก่อ่ะ
ว่าไม่ได้เลยจริง
สวัสดีครับน้องอายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่คือคือคือ แบบแบบคือเขาไปจีบไปเนี่ยพี่ไอ้ช่องอะไรต้องตายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ามึงชุบมีคนมึงชุบมีคน
อะไรพี่ไก่กูโดน
โยนสโมองให้ผมหน่อยโยนสโมองให้ผมหน่อยทุกคน
เหี้ยเกือบตาย
ผมชุบพี่ไก่ให้
เอ๊ะผมตาย
มันก็เกือบ
นึง
ปาส
ตาย
ไอเวน
โมองมาให้หน่อยดิพี่เอ็ม
นี่ครับช็อตแบบเว้ย
สัตว์เอ้ยแม่งนอนยิงผมนั่งเคาะ วัดกับแม่งไม่ไหววะ
มีมา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วรถมาอีกคัน
มา
ตั้งโล่ดิตั้งโล่ดิ
นึง
มีโล่ก็ตั้งโล่เล่นกันนะครับ วิ่งโล่อีกแล้ว
เฮ้ยผมอ้อมได้ป่ะเนี่ยพี่พี่วัดกับมันไปได้
อ้อมไปฉีกขวาไป
ได้เลย
ป่ะผมจะอ้อมให้เรื่อย
ฉีกขวาไปฉีกขวาไป
พี่ไก่เล่นกับมันไปพี่ ระเบิดเย็ดเป็ด
เออไอเวน
ๆจุบได้ไหมเนี่ย
เจ็ดเป็ดรัสเซีย นี่กันเลยเด็ดระเบิดโดนแน่
ได้ครับได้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 
มอย
ๆบอกไงวะเนี่ย
แล้วเราออกไง
เตรียม
ชิบหายไอ้มอย
เหี้ย
เขาวิ่งซ้ายสองพี่
พี่ผมอ้อมมาแล้วนะแต่ผม
ไอ้มอยมึงกับกูตาย
มาที่รถส้มเลยพี่
ต้องรอพวกพี่ลุกก่อนนะ อ้อมมาแล้วนะแต่ต้องรอพวกพี่ลุกก่อนนะ
มันอยู่รถส้มพี่
ผมจะได้เดินชาร์จได้
เหี้ย
ไอ้มอย
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เจมส์ เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูไอ้มอยมาทำ
โอ้ ทั้งโลก
เฮ้ยชุบอยู่ชุบอยู่
โคตรทุก
ร้อยเหลือตัวเดียวฝั่งซ้ายเหลือตัวเดียวฝั่งซ้ายเหลือตัวเดียวฝั่งซ้าย ซ้ายตรงโล่ซ้ายในโล่ซ้ายในโล่นั่นไหนบ้าอ้อมซ้ายอีกซ้ายอีก
ท้ายไหนอะพี่
สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว
นั่นไงนั่นไงเออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยสองตัว
ก้อนหินก้อนหินก้อนหินพี่
ตัวสองตัวสองตัวตัวคนยิงด้วย
สองตัวสองตัว
อ่าอ่า
ผมว่ามันยิงผมตกรถแน่เลยถ้าผมขึ้นรถอะ
ปาสมองไว้ที่รถดิโอ้โห ซ้ายมาแล้ว เอาบน
แล้ว
อ้าวจังหวะนี้ฮะคุณแบงค์จะทำยังไงฮะ
ครับ
มาแล้ว
นี่นักพากย์นักพากย์
มาดูคุณแบงค์กันดีกว่า
กำเนิดนับวิ สามสองโยนไปฮะจังหวะนี้ขึ้นชาร์จครับเจ็บแน่นอน
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
สวยฮะลูก
เฮ้ย
ร้อง
นี้โอ้โห
เฮ้ย
โคตร
ร้อง
โหดเกินไปแล้วครับคุณแบงค์
สวย
ร้องร้อง
อะไรวะ What the fuck มันตั้งโล่ซะ
โคตร สุดอะ
ออกไม่ได้ตายยกทีม ง่ายๆเลยเสียสละ
คุณบอยมีคนบอกอันดีร่วมแน่
<laughs>
ไม่ได้ อย่างสุดอะ
ตั้งโลไม่ได้ตายยกทีม
มันตั้งแบบว่าปิดหน้าปิดหลังอะแล้วเราออกไม่ได้อะ
ไม่ให้ออก
เออ
คนปาระเบิดมาเมื่อกี้
เออโอ้โหชิบหาย แล้วเพื่อนเข้าก็เข้าไม่ได้
ไม่แล้วโลโลแผ่นนี้มันยาว
เฮ้ยพี่ขวา
ขวา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเนินนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
ขาดอีกหนึ่งเม็ดเอาชิบหาย
เฮ้ยโอ้โห
เหี้ย
แล้วส่วนมานัดหนึ่งเลย
ขาดเม็ดเดียวนี่ไม่งสวนผมหายเลยใครวะ
แล้วส่วนนัดเดียวเลยอะ
แล้วรีเฟกจังหวะเดียวแค่นั้นฮะเรียบร้อยครับผม
เพื่อนมันสวน โอ้ไอ้นั่น
เหี้ยหงาย
คุณ
แม่งขาดเม็ดเดียว
ท้อง
ธนาคาร
เฮ้ย
เพื่อนมันสวนให้ดิโอ้โห